บ่อยมากมันใช้ว่าหมอปลาแต่เป็นอันนี้อันนี้คือปลอมนะย้ำว่าอันนี้คือปลอม อันนี้คือเขาใช้ชื่อผมอย่างเดียวนะฮะผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ใครที่ทำเพจนี้อยู่นะแนะนำเปลี่ยนชื่อผมนะ อย่าหมอปลานะฮะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เปลี่ยนผมต้องแจ้งความนะครับ ก่อนหน้านี้ใช้หน้าผมตอนนี้คือคือคือเปลี่ยนหน้าแล้ว ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจเพจนี้นะฮะบอกไว้ก่อนแต่ใช้ชื่อผมนะฮะ และก่อนหน้านี้เคยเอาหน้าเราไปด้วย เราขอยืนยันว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับเพจเพจนี้
น้องบีเปิดไฟแล้วยิงขึ้นข้างบน
เข้าใจนะฮะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะครับสำหรับเพจเพจนี้นะฮะ ใครที่แอบอ้างอยู่เนี่ยนะ อันนี้คือเพจปลอมใช่ไหมครับคุณเอกคือเครื่อง
ใช่ครับปลอมครับ
โอ้โห
ใช่
ใครปลอมครับรู้ไหม
ผมเนี่ยมันมันตลกเหมือนเดิมผมอ่า
หมอปลา อ๋ออีกตัวนึงเจ้าของยังไม่ได้เมื่อกี้เอาให้ยายก่อน
คิดว่าหมอปลา แต่การปลอมมันต้องมีรหัสก่อนครับใช่ครับเพราะผมรู้แบบมีการเราทำข้อมูลแล้วอันนี้ผมรู้ว่ามันมีใบแล้วผมศึกษารู้ว่าที่มีใบมันมีที่ว่า
อ้าว ไม่มีแล้วนะคะหมดเกลี้ยง ไปแล้ว
นะย้ำนะครับว่านี่คือของปลอม
เขาเป็นเว็บที่ข้างในแล้วผมเคยนอนอยู่
ครับ
เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องของหมอปลาจริงๆอ่ะมีแค่ สามเพจนี้คือหมอปลาแฟมิลี่นะฮะแล้วก็
หมอปลา
กลุ่มหมอปลา นะครับ แล้วก็อันเนี้ย คือหมอปลาช่วยด้วย
สามเพจ
มีแค่นี้
ครับ
แต่ที่มีปลอมอ่ะตัวนี้มันคือมันมีปลอมเยอะมาก อันนี้ก็อันนี้ก็เพจหนึ่งที่ที่ว่ามามาปลอมชื่อผมอ่ะนะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เราบอกทาง ถ้าใครรู้จักเจ้าของเขาเนี่ยบอกว่าเปลี่ยนชื่อผมด้วยนะฮะ
<laughs>
และห้ามเอารูปผมอ่ะขึ้นไปนะเข้าไปแปะนะฮะ ไม่งั้นผมจะต้องแจ้งที่ปอทและดำเนินคดีความนะฮะผิดพรบคอมนะตัวเนี้ยโทษหนักนะฮะนี่คือเตือนเลยนะครับ
อันนี้เตือนแล้วนะคะ
ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยน
ครับ
ชื่อ ผมต้องดำเนินคดีกับคุณนะครับอันนี้ผมเตือนนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าพวกคุณน่ะ จะเอามาหากินกันในลักษณะไหนเพราะพวกนี้มันต้องมีการ inbox อยู่แล้ว inbox รับนู่นรับนี่หรือเปล่าผมไม่รู้ นะฮะผมเตือนเลยนะฮะ ว่าเพจเนี้ย ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนชื่อและเอารูปผมไปหากินอยู่ ผมแจ้งนะครับเพราะว่า เห็นมีเสียงไลฟ์สดค่อนข้างบ่อยมาก ทีนี้หลายคนสงสัยว่าเป็นของหมอปลาหรือเปล่าย้ำว่าใช่หรือไม่ใช่
อืม เอ๊ะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้
ไม่ใช่
เก่งมาก
เอกที่คุงบอกไม่ใช่นะ
ย้ำว่าไม่ใช่นะครับย้ำว่าไม่ใช่นะครับ เข้าใจผมนะฮะ
<laughs> ครับ
แบบพี่ขอดูใกล้ๆกล้องอันปลอมอะ
อืม
อ่ะอันนี้ปลอม
ผมไม่ได้ใช้นะผม
จริงๆ น่าจะมีมากกว่านี้นะที่ว่าปลอมอะถ้า
ไม่มีอะไรใหม่ๆผมไม่ใช้
search เข้าไปหมอปลาเนี่ย
จานนี้คือไลฟ์บ่อยมากเลย
คือ เมื่อก่อนผมนะผมลืมไม่รู้
ขึ้นมาเยอะ เพราะ
ไลฟ์ในที่ที่หนึ่งไกลๆที่พี่
รหัสไม่รู้อ่ะ เขาไม่ผมก็รู้
อ๋อ
เคยอยู่ด้วยแหละ
ผมรู้เลย
อ๋อ
อันนี้คือไลฟ์บ่อยมากไลฟ์บ่อยมากเมื่อก่อนอันนี้เอารูปผมไง
ผมลืม โพสต์บ่อยมาก
อันนี้คือปลอม
ครับ
หลัง
อ่า
แล้วก็หวีแล้วผม
ได้ไหมได้ไหม
ได้
แล้วผมไม่อยาก
นี่คือปลอมนะครับย้ำว่าปลอมนะครับย้ำว่าปลอมนะฮะ
เปลี่ยนก่อน ก็เสร็จ
ครับ
แล้วถ้าบุคคลคนนี้
ช่วยลบด้วย
ยังไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ
เขาไป เขาเปลี่ยนนะเขาเป็นอะไร
ผมแจ้งนะครับ
แล้วเข้ามา
ครับ
วันนี้คือวันที่ยี่สิบสามนะครับ
ใครรู้
ให้เวลากี่วันครับ
สองวันนะครับ
ให้เวลาสองวัน
คือผมเขาเลยรู้รหัสแล้วใครรู้
สองวันนะครับไม่งั้นเจอกันนะฮะ
เดี๋ยวก็ไปเช็คใหม่
อาจจะโดนปิดเพจก็ได้นะคะถ้าเราแจ้งแล้วนะคะ
แล้วก่อนรู้ผมแต่เบอร์ไม่ต้องใช้เราใช้
ถ้ายัง
ไอ้
อ๋อ
ไม่เปลี่ยน
ปิดเพจมันไม่เท่าไรหรอกต้องดำเนินคดีความนะ
ครับ
แล้วเขาเขามีเขา
ครับ
ครับ
ไม่รหัสผมไอ้นั่น
ค่ะ
ปิดเพจอะผมไม่ได้สนใจตรงนั้นหรอกถ้าคุณไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ
ไปเกี่ยวเกี่ยวนะแฟนผมเป็นรหัส เขามีรหัสแล้วผม
ผมบอกคุณเลยนะฮะ
แล้วลืมเขา ลืมรหัสไปแล้ว
ครับ
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่รู้เรื่องว่า
แบบ คือ คือไม่ได้ลืมเขามัน
ลูกอีหาลากคนไหนเป็นคนทำนะครับ
มันจำรหัสไม่ได้ช่วยไม่ได้
ค่ะ
ครับ
และถ้าลูกอีหาลากคนไหนได้ยินอยู่อะกรุณาเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนไหม
ก็ควรจะ
เปลี่ยน
ไม่ต้องไปเปลี่ยนรหัสแล้วก็ไม่ไม่ต้องมาเข้าถ้ามีรหัส ผมไม่รู้นะแต่ผมกับแฟนเลิกใช้รหัส
ค่ะ
ผมไม่ผมว่าใช้แล้วว่าเลยเจนะเช็คว่า
ก็มีเหตุผลอยู่
ผมนี่แหละ ใช้รหัสไม่ได้
ขอโทษนะตอนนี้คุณบอก เอฟ ซี คุณมีผลิตภัณฑ์กี่ตัวที่เขาจ้างคุณรีวิวเนี่ยมีอยู่กี่ตัว
คือเขามีนะเมื่อก่อนผมผมลืมแล้ว ผมไม่รู้ครับ
คุณมีผลิตภัณฑ์ที่เขาจ้างคุณรีวิวเนี่ยมีอยู่กี่ตัว
หวีออร์แกนิก้าด้วยค่ะ
ผมไม่รู้ อ๋อหวีหวีอะไรครับแม่
ไม่
หวีออร์แกนิก้าด้วยค่ะ
ไม่เขาจ้างคุณรีวิวสินค้าอยู่กี่ตัวตรงเนี้ย
อ๋อ ก็เมื่อกี้มันมีเสื้อผ้าแล้วอะไรหวีออร์แกนิก้าเออครับ
เสื้อผ้าด้วย เสื้อผ้าคือแจกฟรีของพี่โน พี่โนชุนวันนะคะ
โอ้ครับ
สะใภ้ท่าน
อืมอ๋อสะใภ้
ชาติชายชุนวันนะคะมาแจกเราทุกปีเลย เดี๋ยวผ้าห่ม
อืมสะใภ้นะครับ
เดี๋ยวเสื้อกันหนาว เดี๋ยวอาหาร คือพี่โนเป็นผู้ใหญ่ใจดีของที่นี่นะคะ
พี่โนนะ
ย้ำนะครับ
ราคานี่เราก็มา
ไม่น่ารักนะครับถ้าเอาชื่อผมไปแบบนี้นะฮะ
ครับ
ไม่น่ารักนะครับ
โต
ผมก็เคยโพสต์ใน Facebook มาหลายรอบแล้วแต่ก็ยังไม่เปลี่ยนวันนี้เราเราไลฟ์สดบอกนะครับว่าเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ทำแบบนี้นะครับ
โต
กรุณาเปลี่ยนชื่อนะครับ และอย่าเอารูปผมไปแปะหากินนะครับ
หรือว่าเขาอยู่ต่างประเทศหรอปะ
ไม่ต่างประเทศหรอก
ใน
อ๋อเหรอ
ประเทศไทยแหละเพราะว่าไลฟ์บ่อย
ไทยเพราะว่าเขายังไลฟ์สด ไลฟ์สด
อ๋อ
ไลฟ์บ่อยไลฟ์บ่อย
บ่อยด้วยไลฟ์สดแบบลดต้นคออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ
พาเขาจำรหัส
ไลฟ์บ่อยด้วยและไลฟ์อยู่แถว
นี้
กกอกนั่นแหละ
โอ้
แล้ว
นะไลฟ์อยู่แถวกกอกเพราะว่า
อืม
พอเพราะว่าคนสงสัยว่าหมอปลาไปไม่ไม่ไม่ผมไม่ไปผมไม่ไป
ครับ
แล้วผมก็ไม่เข้าไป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 วุ่นวายเข้าเข้าไปข้องเกี่ยวแล้วผมย้ำเจตนาเดิมว่าผมไม่ไปวุ่นวายไม่ไปข้องข้องเกี่ยวแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ตากล้องคุณโยคะไม่ทราบว่าเครื่องร้อนไหมคะ
ครับ ครับโอเคเลยจ้า
พี่เน็ก ร้อนไหมคะ
ไม่เท่าไหร่
โอเคเลยจ้า
เสื้อไม่ เสื้อแจกไปครบแล้วอะค่ะ ใครยังไม่ได้พี่ยังไม่ได้เหรอ
นะ ชิ บ้าเลย
เอ็กซ์ แอล นะแต่ไม่ได้หรอก
นี่ไซส์อะไร
ห้าโอ
เออ เอ็กซ์ แอล
มี
ไม่มี เอ็กซ์ แอล แล้วอะ
ผมให้ไปเดี๋ยวอย่าช้าเนี่ย
แล้ว YouTube มีปลอมไหมครับ
เอาไปเลย
อะ
YouTube มีปลอมไหมครับช่องหมอปลาครับ
ไม่มีใครอยู่แล้วบอกให้ลูกไม่ได้นะ
ไม่มีมั้ง
<laughs> ไม่มีนะ
ไม่มีมัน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 มีแต่เพจแต่
มีแต่หมอปลาแฟมิลี่
ได้ให้
เพจมันไวกว่า YouTube ไงมันน่ากลัวไงพี่
พี่จอยไปแกะข้างในข้างหลัง
ใช่ใช่
เพราะว่าคนบางทีคนก็ไม่เข้าใจ
แล้วเดี๋ยวใครได้มาบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะแม่
คิดว่าเป็นของผมไง
ใช่ใช่ใช่
เพราะบางคนก็กดติดตามเห็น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 ชื่อผมไง
ใช่ใช่ใช่
น้องบีมันแชร์ไม่ได้
เป็นการเข้าใจผิดเนาะ
ช่วยเอาเครื่องไปแชร์ไม่ได้
ได้
อ่าตอนนี้คนมาอยู่เท่าไหร่โยม
พันแปดแล้วหมื่นแปดแล้ว
ฮะ
ของพี่เป็นหมื่นเหรอ
ไม่ไม่ไม่ของนี้แหละของผมไม่ถึงหรอก
เอาของพี่คนติดตามต้องเจ็ด
สามแสนสี่แสนไม่ใช่หรอ
แสนไหมเหรอ เจ็ดแสน
เจ็ดแสนกว่า
กี่แสนนะเจ็ดแสน
เจ็ดแสนกว่าแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกับใครไง
อื
<laughs> ผมออกจากกกอกประมาณเกือบเดือนละสอง
ม
อ๋อ
อาทิตย์กว่าครับ
อ๋อไม่ค่อยได้ทำด้วยใช่ไหมคะ
นะครับย้ำนะครับว่าพฤติกรรมนี้ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับไม่น่ารักเอาเลยเลย
พักผ่อนช่วงนี้
ค่ะ
นะครับ คือ อะไรที่ เออไม่ใช่ว่าวันนี้อะไรก็ปลอมก็มันปลอมมันเราไม่รู้ไงก็มันมีคนส่งมาให้ผมดูไงครับ
อืม
นะครับคุณเอกชัยครับคุณแนะนำว่าหวีนี่ใช้ดีไหม
ดีหมดถ้าสดใสใครจะไม่รู้สดใสหรือหมดแต่ถ้าทำไม่ได้
ดี
ค่ะ วีออกานิก้านะคะของหมอเกตนะคะ วันนี้นะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
แปดร้อยเก้าสิบบาทสั่งมาได้ตามลิงก์ที่เราโปะไว้เลยนะคะหมอปลาไปแล้วคือหัวร้านได้หวีก็คือได้หวีจริงๆค่ะอันนี้ค่ะหัวร้านได้หวีมันจะทำถูกกับถูกต้องกับสรีรวิทยาทำออกแบบมาตามนั้นเลยนะคะ อ่ะมีอะไรจะคุยเพื่อนๆแล้วก็ขั้นโฆษณาด้วยกันหวีของเราที่เรารับเป็นรีวิวของพี่หมอเกตนะคะเราจะหวีออร์แกนิก้านี่นะคะเอ้ยช่วยทำมาหากินหน่อยสิ
คุณรีวิวอีกหน่อยเร็ว
อ๋อนี่เขาเนี่ยหมอปลาเนี่ย
หมอปลานี้คือไม่ใช่ของจริงอ่ะปลอมขนาด
เนี่ย ปลอมนะปลอม ปลอม แต่มันต้องมีรหัสเบื้องต้นเขารหัสเมนนะ
เอกอีคุงยังรู้เลย ใช่ใช่ใช่
เออรหัสที่ว่ามันคือมันเป็นเมนนะแล้วแบบรอ
เพื่อนๆคะคนไหนที่กดไลค์กดแชร์กด
เมน
subscribe ของวันนี้ที่มีนะคะ
first the main the first second third
เราแจก เสื้ออีกห้ารางวัลนะคะเหลือเสื้ออีกห้า ตัวที่เราเก็บไว้
the main เขาแบบ main นะ
นะคะอันนี้
เขาแบบ main แล้วก็ the first the second
เดี๋ยวเราจะสุ่ม แจกในนี้เลยนะคะ
the main นะสำคัญ แล้วบัตรเนี่ย มันลิงก์บัตรได้หมดเพราะว่า
วันนี้ขนตาสวยมากนะคะคุณเอกอีคุง
นะเขา ดูแล้วเหมือนบัตรนะแต่เหมือนกันมัน main
ปลออันนี้ปลอมหรือจริงอันนี้ปลอมหรือจริงบอกเขาก่อนบอกก่อน
แล้วนั่น first second มันมันเขาเราว่าเปิดอันนี้ดูแล้วอ่ะคือกับ main มันทำให้ครับปลอม
อ่าอ่า
ปลอมปลอม
เออ
ผมจะพูดเรื่องนี้ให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 ้ฟังนิดหนึ่ง
ครับ
ไม่ว่า
เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
แต่ว่า
นะฮะเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ เพราะ ผมเห็นพวกหมอดูทั้งหลาย เขาชอบทักว่า บางคนเนี่ย ไม่มีบารมีเนี่ยอย่าสร้างนู่นสร้างนี่
ครับ
ขอบันได
นะย้ำนะครับว่าอย่าไปเชื่อ
เข้าไม่ได้ค่ะแป้งแป้งค่ะ
อย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะครับการที่เราอ่ะ
ที่เราจะอยู่จากกัน
จะไปสร้างอะไรก็แล้วแต่
แฟมิลี่ไปไม่ได้เลย
เราได้มาพบ
กับเพจหมอปลาเนี่ย
มันไม่ใช่ต้องใช้บารมีนะครับ
กัน สายตาฉัน
ค่ะ
อืม
มันต้องใช้เงินกับใช้
หัวใจ
ช่าง
เจอกัน
ก็คือใช้แรงงานนะครับ
ตรงนี
มันจะ
้
ค่ะ
สำเร็จหมด
ฉันขอเธอ
เพราะว่าหลายคนบอกว่าเนี่ย
อย่าทำร้ายหัวใจใคร
หมอปลา ท่านมีเงินเนี่ยท่านอยากจะสร้างสิ่งนี้ท่านจะสำเร็จไหม
ยิ้มให้ฉัน ฉันขอเธอไหม
ถ้าคุณไม่โกงช่างคุณสำเร็จแน่นอนหรือช่างไม่โกงคุณมันมีสองอย่างด้วย
อย่าทำร้ายหัวใจใคร
ครับ
ถ้าช่างโกงคุณคุณก็จะทำล่าช้า
อือฮึ
แต่ถ้าคุณไม่จ่ายเงินช่างช่างก็ไม่อยากทำ
ครับ
เงินดีช่างดีงานสำเร็จ
ครับ
เงินไม่ดีช่างไม่ดีงานก็ไม่สำเร็จ
ค่ะ
เงินดีช่างไม่ดีก็ไม่สำเร็จเหมือนกันก็
อืม
ค่ะ
ต้องฟ้องร้องช่าง
ค่ะ
อือฮึ
นะครับ
ของเธอ
อย่าคิดว่าเรามีบารมีหรือไม่มีบารมี
ค่ะ
ทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์มันก็มีบารมีในการเกิดเป็นสัตว์ประเสริฐอยู่แล้ว อยู่ที่ว่า เราจะเลือก แนวทางไหนเท่านั้น อย่าบอกว่าเฮ้ยบางคนจน คนจนจะสร้างบารมีได้ไงล่ะ
ค่ะ
คนจนก็สร้างอะไรไม่ได้คนรวยบางคนไม่เห็นมีบารมีไม่มีบุญเลยบางคนโกงกินอีกต่างหาก
ไม่สร้าง
อืม
เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่โกงกินเยอะแยะมากมายแต่ทำไมเขาสร้างอะไรถึงสำเร็จล่ะ
ค่ะ
เพราะเขามีเงินไง และบารมีเหลือแบบนั้นอ่ะบางคนเป็นเจ้าพ่อเป็นมาเฟียเป็นมือปืน
อืม
สร้างโบสถ์ก็สำเร็จเพราะอะไรครับ
นี่คือดวง
เพราะเขามีเงิน ผมถามว่าเขาเป็นคนดีเหรอบางคนที่สร้างวัดสร้างโบสถ์ทอดกฐินน่ะบางคนคนชั่วเยอะแยะ แต่มีเงินครับ
อืม มีเงินสร้าง
เข้าใจยังมีเงินมันสร้างได้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
ยกเว้น ยกเว้นอย่างเดียวที่สร้างไม่ได้พวกเนี้ย สร้างเวรสร้างกรรมคุณสร้างไว้แล้วคุณเอาเงินเนี้ยไปซื้อตรงนั้นไม่ได้
ค่ะ
นั่นคือเงินมันซื้อตรงนั้นไม่ได้เงินมันไม่สามารถซื้อเวรซื้อกรรมได้สิ่งที่เราทำไป
อืม
เงินอาจจะซื้อความสุขได้ทุกอย่างแต่ซื้อเวรซื้อกรรมที่คุณทำไปแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
ไม่ได้
ค่ะ
เข้าใจไหมฮะ
อืมเข้าใจครับ
แต่เงินอาจจะซื้อความสุขความสะดวกความสบายแต่ตอนตายคุณก็ไม่สามารถเอาเงินทองที่คุณมีอยู่เนี่ยไปซื้อยมทูตได้เพราะยมทูตไม่รับเงินรับทอง
<laughs> ครับ
รับแต่บุญรับแต่กรรมเท่านั้น
อืมใช่ใช่
เข้าใจนะฮะ สวดไปเลยสวดไปเลย สวดกันไปเลย
<laughs>
ข้างในมีสวดมนต์ทุกวันนะคะเช้าเย็นตีห้าครึ่งแล้วก็หกโมง
อ๋อข้างใน
สวดไปเลย
ครึ่ง
สามเวลา
ฟังนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
หลายคนน่ะ ทักมา ว่าไปหาหมอดูนู่นนี่นั่น ห้ามสร้างอะไรไว้ในบ้าน
อืม
คุณจะสร้างอะไรไว้ในบ้านก็ได้อาจจะเป็นยักษ์ก็ได้
อืม
ถ้าเงินของเรา สร้างไปเถอะ
มีไม้ขีดมาวางไว้
แต่ถ้าบางคนไม่มีเงินสักบาทและบอกว่าหมอบูบอกว่าเรามีบารมีจะสร้าง
ค่ะ
มันจะสร้างสำเร็จได้ไงอ่ะ
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
แต่สร้างอะไรก็แต่สร้างแล้วคนอื่นก็เดือดร้อน อย่าสร้าง
อืม
อย่าอ้างว่าบุญ อย่าอ้างว่าบุญเด็ดขาด
อืม
เพราะบุญจริงๆอ่ะคำว่าบุญของมันเนี่ยมันแปลว่าความดี มันไม่ได้แปลว่าเงินถุงเงินถัง เข้าใจไหมแต่วันนี้สังคมเราอวยไงอวยคนมีเงินไง
อืม
อวยว่าเขามากบารมีไงมันจริงไม่ใช่เพราะเงินบางอย่างเนี่ย
อืม
เขาโกงเขากินมาไง บุญความดีไม่ได้มาจากการโกงกิน
อืม
เข้าใจไหมคนที่โกงกินได้ร่ำได้รวยเนี่ย บางคนยกยอตัวเองไงว่าคือบุญเก่า ผมเคยเจอนักการเมืองคนหนึ่ง เขาโกงกินเยอะมากเลยคนนี้เขาโกงกินเยอะมากผมก็ถามว่าพี่ พี่ไม่กลัวบาปเหรอสิ่งที่พี่โกงอยู่ทุกวันนี้ เหมือนว่าเขาพูดให้กำลังใจเองว่าเขาไม่กลัวหรอกเพราะว่า นี่มันคือบุญเก่าของเขาบุญเก่า
ไม่กินข้าว
แปะมึงดิครับ
<laughs>
บุญเก่าแปะมึงดิ
อืม
นั่นมึงคือเรียกว่ามึงโกงกินแต่วันนี้มึงมีอำนาจ พอมีอำนาจเนี่ยคนเราก็สามารถโกงกินหรือทำสิ่งที่ผิดกฎหมายได้ง่ายขึ้นไงครับ
อืม
สิ่งที่น่ากลัวนะวันนี้ คืออำนาจ ถ้าบุคคลนั้นมีอำนาจเมื่อไรเนี่ย ก็อ้างว่าเขามีบุญความจริงเปล่ามึงใช้อำนาจมึงใช้อิทธิพลมึงใช้พรรคพวก เขาชนะคุณใช้อิทธิพลคุณใช้พรรคพวก คุณก็เกิดอำนาจในสิ่งที่มันผิด ทุกวันนี้เห็นไหมครับว่า บางอย่างเนี่ยเราเห็นว่าเขาทำผิดแต่ เขาไม่ผิดเพราะเขามีอำนาจ พอมันมีอำนาจปั๊บเงินทองมันก็มันก็เข้ามาไงอันนี้มันน่ากลัวอย่าอ้างว่าคนเหล่านั้นเขามีบุญ คุณเป็นอะไรไหม
เล่นเมาอะไรสักอย่างมาทาเลซี่มั้งไม่รู้
เฮ้ยคุณห้ามพูดถึงสิ่งเหล่านี้ไม่ดี
โทษครับ
พวกยงพวกยาคุณห้ามพูด
เราครับผมพูดเล่นผม
ปรึกษาว่า
พูดเล่นไม่ได้
ไม่เขาปรึกษาตอนนี้เป็นเน็ตไอดอลเขาวางตัวแบบนี้ถูกต้องหรือยังเพราะมีพรีเซนเตอร์ขนตาพรีเซนเตอร์หวีพรีเซนเตอร์ครีมพรีเซนเตอร์ครีมของหมอเกตเขาถามว่าตอนนี้เขาวางตัว
อ๋อเน็ตไอดอล
ผมจำไม่ได้ว่าทำทั้งหมดเนี่ย
ถูกต้องหรือยัง แล้วหวีออร์แก
นะ
<laughs> เหรอ
นิก้าใช้ดีไหมอะไรเงี้ย
โยมมีคนมาดูเท่าไหร่
อ่า
เยอะเยอะเยอะ
ของพี่เท่าไหร่เขาพี่โยเท่าไหร่
เท่าไหร่ละ
ผมไม่เยอะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่ละโย
ประมาณ ของผมสองร้อยห้าสิบสี่
เฮ้ยมีแชร์หรือยังน้องบี
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
จริงไม่
เมื่อก่อนพี่ไลฟ์ทีมคนดูเป็นหมื่นนะ
ไม่แชร์ไป
ใช่ใช่ไม่ค่อยได้ไลฟ์ไง
ไม่ ไม่ได้ทำนานไง
อ๋อไม่ค่อยได้ไลฟ์อันนี้
เออไม่ได้
ไม่แป้งเข้าไปในนั้นหรือยัง
ได้เครื่องอ่ะ
อันนี้อันนี้เอ่อคลิปวิดีโอ
ในหมอปลาช่วยด้วยนะ
อ๋อเอาคลิปด้วย
คลิปคลิปคลิปด้วยไลฟ์ด้วย
หลุดป่ะอันเก่าหรือไม่
ก็จะบ้าเหรอคนสมมติรู้สมมติเราก่อน
จริงจริง
แกไม่ได้ทำหลายวันใช่พี่เล็ก
เกือบเดือนแล้วผมพักผมเกือบเกือบเดือนแล้ว
แกไปเคลียร์ปัญหาชีวิตกันอยู่อ่ะ
คนลือ
ไปพักไปพัก
พี่เล็กเสื้อสวย
ไปพักที่บ้าน
เสื้อสวยเสื้อสวย
เออใช่
นะนะผมฝากนะครับว่า
ปลอมหรือจริงปลอมหรือจริง
มนุษย์เรานะครับเกิดมาครบสามสิบสองประการทุกคนนะมีบุญมาเกิดมีบารมีมาเกิดแล้ว
ปลอมแน่นอน
ครับ
อยู่ที่ว่าคุณน่ะนะจะเกิดมาและจะใช้บุญบารมีขนาดไหนบางคนก็เกิดมาเป็นคนดีบางคนก็เกิดมาเกิดมาเป็นคนชั่ว
ไม่ได้ ไม่ได้
นะครับแต่ผมสังเกตแล้วว่าส่วนมากคนชั่วเนี่ยและมากล้าทำชั่วได้เยอะๆเนี่ย
เอาถึงไหม
เนื่องจากว่าคนไม่มีอำนาจมีเงินไง
<laughs>
เห็นไหมครับว่า บางอย่างเราต้องเคารพกันว่าณวันนี้กฎหมายเราเนี่ย เอื้อให้คนมีเงิน
อืม
คนจนเนี่ยต้องเคารพกฎหมายคนมีตังค์เขาไม่เคารพกฎหมายหรอก
ตัง
เห็นไหมไม่ค่อยเคารพกฎหมาย แต่คนจนเนี่ยอยู่ใต้กฎหมาย นะซึ่งมันเป็นอะไรที่สองมาตรฐาน
ครับ
ไม่ต้องหรอก คนจนกับคนรวยเนี่ย ไปสถานที่ของรัฐบาลและเอกชนเนี่ย
ยืนยืนเต้น
ให้สังเกตเลย ถ้าไปสถานที่หน่วยงานราชการและเอกชนเนี่ย คนรวยเนี่ยไม่ต้องรับบัตรคิว
อืม
ไม่ต้องรับบัตรคิว แล้วยิ่งว่าคนมีชื่อเสียงแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ในสถานที่ตรงนั้นก็ออกมาต้อนรับ อาจริงไหม
จริงจริงจริง
มีน้ำ
ไอ้ที่
ให้ดื่ม
แต่ถ้าก็ได้
อืม
บริการอย่างดีเลย เข้าห้อง วี ไอ พี ส่วนคนจนเนี่ย
ครับ
ต้องรับบัตรคิว
ก็สามพันคือว่า
พอรับบัตรคิวปั๊บ
เพราะว่า
เขาเรียกแล้วหูไม่ค่อย
B
ดี เพราะงานมันเหนื่อย
L E ไม่ได้ภาษาไทย
ก็เจอประชาสัมพันธ์ด่าอีก
<chuckles>
ว่าทำอะไรถึงมันช้าเหลือเกิน ดีไหม
ครับ
นี่คือคำว่ามาตรฐาน แต่ปัจจุบันผมแนะนำนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาดู
ครับ
สมมุติคุณอยากจะไปสถานที่หน่วยงานราชการต่างๆ หรือเอกชนต่างๆ และให้เขาบริการพวกคุณให้ดีเนี่ย ง่ายนิดเดียว
ทำไงครับ
จนรวย เชื่อผมบริการคุณดีแน่นอน ถือมือถือไลฟ์สดเข้าไปเลย เพราะพวกเนี้ยมันจะสร้างภาพว่ากูบริการจะจนหรือจะรวย
<laughs> <chuckles>
มาตรฐานเดียวกันหมด เข้าใจนะจ๊ะ
<chuckles>
ให้ถือมือถือเลย จะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ฟอร์มว่าตอนนี้กำลังไลฟ์สดว่าตอนนี้ฉันกำลังมาตรงนี้นะ
ไลฟ์สด ไลฟ์สด ครับ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บริการดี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 
<chuckles>
เชื่อผมดิว่าเขาบริการคุณเหมือนคนรวยแต่ถ้าคุณไม่ถือมือถือไลฟ์เนี่ย
อืม
ข้างบน
และคนจนอ่ะ เขาจะบริการคุณแบบ ไม่อยากจะพูด
ครับ
ไม่อยากจะพูด
ใช่ใช่
เข้าใจไหม ไปสถานที่ต่างๆเดี๋ยวนี้คนเรามันดูการแต่งกายแล้วไง
นี่
มันดู
อืม
ฐานะมันดูชื่อเสียงก็แล้วไง มันไม่รู้ว่าคนนี้ก็มาเรื่องอะไรหรอก
ครับ
ทุกที่แนะนำนะครับ ถ้าคนจนอยากให้บริการเหมือนคนรวย ให้ถือมือถือไลฟ์เข้าไปด้วย แล้วเขาจะบริการคุณอย่างเทวดา
<chuckles> อืม
นะ นี่คือวิธีการ เทคโนโลยีมันสามารถช่วยให้คนจนคนรวยเนี่ย มาตรฐานเดียวกัน เฉพาะบางเรื่อง
นี่คือ
แต่บางเรื่องยังใช้ไม่ได้ อย่างเรื่องเนี้ยไปสถานที่เอกชนราชการเนี่ย ให้ถือมือถือไลฟ์เข้าไปเนี่ย เขาจะบริการคุณอย่าง
บีนะ
พระพระเป็นเทวดา เฮ้ย ผมอะไรของคุณเนี่ยคุณเล่นอะไรอะ
แต่เนี่ยเขามาเขามา
ฮะ
ออเรนจ์จุยแกน่ะ
มันพอ
แกเคยทำออเรนจ์จุย
อ่ะคุณพูดเลย คุณพูดฟังอะไร
แต่ตาคนนี้กลับมาแล้วครับแกทำวางปกออเรนจ์จุย
เอาไมค์มันนี่ไมค์มันไม่ได้ยิน อ่ะอ่ะใส่ไมค์ก่อนไม่ได้ยิน
เขากำลังเขาวางโปรเจกต์ว่าเขาจะโฆษณาพวกหวีพวกอะไรออร์แกนิก้าแล้วก็อะไรไงต่อนะไอครีมของหมอเกตที่เป็นเซ
แต่เขาอาหลัง
อ่ะอ่ะอ่ะคุณบริการอ่ะ
รั่มแล้วอะไรอีกนะ
ออเรนจ์จุยพวกซิลิฟู
คุณคุณ อ่ะ
ซีรีส์เออบอกบอกไปเลยอยากพูดอะไรพูดความในใจพูดไปหมดเลย
อ่ะอ่ะพูดไป
อ่าอย่างออร์แกนิก้าพัดก็ใช่หวีมันน่าจะ
อ่า
เป็นพวกพืชแม่เหล็ก
หวีที่เป็นออร์แกนิกออร์แกนิก
ออร์แกนิกก็พวกพืชแม่เหล็ก
มาจากประเทศอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ก็แล้วแต่
ที่คุณจบด็อกเตอร์มาที่ไหน
ไม่จบครับแต่ว่าว่าจบโทไม่จบ
ที่ไหนจากที่ไหนมา
จบโทไงแต่ไม่จบ
ที่ไหนจบที่ไหน
จบโทที่ฟลอริดา
ฟลอริดาไม่ใช่ออกฟอร์ดแล้วนะคะเปลี่ยนแล้ว
ฟลอริดา
อเมริกา
มันใกล้ใกล้โซนฟลอริดา
อ๋อนี่ก็คือหวีนี่มาจากอเมริกาใช่ไหม
มันเมืองเมืองไปตรงกลางเป็น
ค่ะ
อันนี้เป็นมันเป็นของทรัมป์หรือโจ
นิวยอร์กแล้วก็ชิคาโก มันน่าเป็นแม่เหล็กมันมันเหมือนลูกโป่งนะแล้วมันผมเห็น
อ๋ออ๋อคนละอย่างแล้ว
อ๋อ
ลูกโป่ง มีตัว
แล้วตอนที่เป็น
นะครับ
อะไรอย่าง
บุรีบุรีบุรีด้วย
ฝากนะครับว่าฝากนะครับว่า เราอ่ะจะสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปคิดว่ามีบุญหรือบารมีหรือเปล่าไม่ไม่มีหรอก มีเงินสร้างได้หมดและจำไว้นะ ตึกสูงสูง
สรุปเรา
โรงแรมแสนล้านเขาใช้เงิน
รักใครบอก
กะช่างในการก่อสร้าง เขาไม่ได้อ้างเอาบุญกับบารมีมาสร้าง
โอเค
คุณเข้าเซเว่นคุณเข้าห้างคุณเดินตลาดนัด
แต่อย่าลืม สกิลมือมีความพูดอะไรความ
คุณใช้อะไรซื้อของครับ ใช้บุญเหรอใช้บารมีเหรอ
เงินใช้เงิน
โดนต้องโดน
ใช้เงินครับยกเว้นคนบาง
ใช้เงิน
การพูดแทรกคนมันเป็นการที่ไม่มีมารยาทแต่เราจะว่าคน
คนใช้อิทธิพลก็คือใช้อำนาจเอาของเข้ามากินฟรี
ผมบ้าหมดที่โดนหรือลูกน้อง
ซึ่งคนประเภทนี้ น่ากลัว
คือบ้าหมด
เข้าใจยัง
คือที่เล่าให้ฟังบอกว่า
จำไว้นะครับ
ผมซ้อมอย่าง
หลวง
จะทำอะไร
เดียวว่า
ศรีธัญญา
แล้วแต่
ศรีธัญญาเขาไม่ได้อิทธิพลว่าคนบ้าพอศรีธัญญาได้คนป่วย
อย่าอ้างว่าบุญกับบารมีถึง ทุกคนถึงกันหมดครับ
ก็ก็ผมแต่ผม
ถูกปะ
นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกถึงแบบ
ว่าป่วย
ศรีธัญญาไม่ใช่คนบ้า
ไหน
อยู่ในผม
นะครับทุกคนเกิดมามีบุญบารมีมาแล้ว
ศรีธัญญาเรียกว่าคนป่วยค่ะ อ่าศรีธัญญาก็คนป่วยถูกปะ
ก็เป็นมนุษย์ไง
แม่ตีตอง
อาจจะพิการก็คือมี
ผมบ้า
เออเออบ้าก็บ้า
บุญครับ แต่บุญของเราคือไม่ครบสามสิบสอง
ไม่ใช้เงินนะ
ไม่ได้เจอคนบ้าใช้เงินที่ไหนล่ะแล้วใครเอาเงินให้
ประการ มันดีฝ่าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
นี่ก็ติดคุกคุกกี้
นะครับเพราะมนุษย์เราคือสัตว์ประเสริฐถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย
นี่ ติดคุก ยาก็ติดยานี่ก็ติด
เราไม่สามารถ
คุกกี้รู้แล้ว
ยาคูยาคู
ทำอะไรได้ เลยเพราะเราต้องระวังสัตว์
ผมว่าคุก
ยาคูกับคุกกี้
ประเสริฐ แต่
ผม
สัตว์เดรัจฉานบางพวก
เออ
เอาดูวายกับทู
ไม่
เขาทำตัวดีกว่ามนุษย์อย่างพวกเรานะครับ
พูด
กว่าสัตว์ประเสริฐ
เพราะเราคนบ้าเฮ้ยเราคนบ้าเนี่ยศรีธัญญาไม่ใช่คนป่วย
เพราะสัตว์เดรัจฉานเนี่ย ไม่มีการมาทุ่มมาแทงหลังไม่มีการอิจฉาและ
ผมตัวบ้าผมไม่ได้ใช้เงิน เรื่องเลยผมโดน
ก็ตอนนั้นที่มา
ริษยา
แต่ไม่ใช่ผมโดน
แรกๆ
กิน
ด่า
ที่ติดคุก
ก็อิ่ม
ผม
ฟัง
กินอิ่มแล้วก็นอนนั่นคือสัตว์เดรัจฉาน
แต่ถ้าผม
ส่วนประเสริฐแบบมนุษย์แบบพวกเราเนี่ย
เพราะว่าศรีธัญญาไม่เรียกว่าคนป่วย
ชอบแทงหลังชอบกลั่นแกล้งเพื่อแลกอะไรครับแลกยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆไง
ถ้าบุหรี่มาเจอตอนนี้ตบ เพื่อที่เขาบอกเขามาช่วย มีเรื่องผมขอเรื่อง
สรุปเลยนะครับว่าสัตว์ประเสริฐแบบมนุษย์เราเนี่ยน่ากลัวฝ่าสัตว์
โอ้ว่า
สรุปว่าไหว้ไหว้ฟ้าหรือไหว้ผี
เดรัจฉานทั้งทั้งที่ก่อสร้างให้สัตว์ประเสริฐเนี่ย
ตะลุมบอล
ลงมาสร้างบารมี
เราคุยเรื่องเดียวกันใช่ปะ
นักเลง
จริงไหมฮะแต่สัตว์ประเสริฐบาง
นักเลง
ก็เลยโชว์วิธี
คน กับ ทำน่ากลัวฝ่าสัตว์เดรัจฉาน
คนบ้าพูดเรื่อง
หลายเท่าพันเท่า สัตว์เดรัจฉานไม่มีนะครับการแข่งแย่งยศถาบรรดาศักดิ์การประจบสอพองเจ้านาย
มีบ้าน เราสอง ตัวกูอีกแหละ
เงียบ การประจบสอพอเจ้านาย การประจบสอพอเจ้านายสัตว์เดรัจฉานไม่มีครับ
แล้วอีรู้เป็นอย่างนี้เป็นส้นตีน
ไม่มีนะฮะสัตว์เดรัจฉานไม่ทำ แต่สัตว์ประเสริฐทำ
ไอ้นี่คือท่าอะไรแมงมุมปล่อยไข่
เข้าใจเข้าใจผมนะครับ
ตั้งแต่ก่อนที่ดูไอเนี้ยไปเดอร์
ครับ
แต่มนุษย์บางคนผมบอกแล้วใจต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานหลายเท่าพันเท่า
แมน โดนตัวอีกแล้วเดี๋ยวตบเลย หวงหวง อ่ะ
ตัวเงินตัวทอง
ทำท่าไงทำไง
มันก็มีค่าของมากินในน้ำมันก็ไม่ได้มาโกงกินภาษีใครไม่มีครับ
สอนเขาหรือเขาว่า
มันก็มาแข่งแย่งชิงเย็นกับใคร
การที่ คนดังพูดอยู่เราต้องเงียบเราฟังหรือเราเสียมารยาทเข้าใจป่ะ
วันหนึ่งมันก็หากินของมัน นะครับ
ไม่
มันอาจจะมาขโมยปลาในสระเราไปกินแค่นั้นแหละแต่มันก็กินแค่อิ่ม
ชุ เออ เออ ชุชุข้างนี้ทำแล้วทำไง
มันไม่ได้กินเพื่อไปเผื่อคนไหนแต่
ใช่ใช่
ยังคง
สัตว์ประเสริฐ
ผมอะ
นี่เขาบ้าใช่ไหมคุยอะไรไม่รู้เรื่อง
ตัวเองอิ่มไม่พอ
บ้าหมดสดใสสดใสไม่พอ
ต้องเอาไปเผื่อลูกเผื่อหลาน
ไม่ไม่ไม่ โอ้
สดใสอะไรวะ
เผื่อญาติพี่น้องเผื่อเพื่อนเผื่อฝูง
สรุปเราสองคนไม่ได้บ้า
อยู่ดีๆ
เผื่อยังไม่พอ
ลูกหลาน บอกอยากให้ลูกหลาน
เผื่อไว้
แต่ลืม
รู้เรื่อง
ตัวเองวันตาย
นะคะใครถามว่าวันนั้น
แล้วมี
อีก
ที่เด็กที่คง
คนหนึ่งคือถ้า
เผื่อ
ภูเก็ต
ดูตั้งแต่
ไม่พอ
วันนั้นบอกเด็กที่
ลูกหลาน
เผื่อให้ลูกหลาน
คงว่า
รู้
ที่กำลัง
ผม
ลูกสาว
เกิดมาใหม่อีก
ไม่ได้บ้า ที่ศรีธัญญาเรียกผมว่าคนป่วย
นั่นคือสัตว์ประเสริฐครับ
ถูกป่ะ
แต่สัตว์เดรัจฉานไม่มีครับเอาง่ายเลย
ใช่
สัตว์เดรัจฉานอย่างตัวเงินตัวทองเนี่ยมันเข้ามาในบ่อเนี่ย
แล้วนี่คือหวีอะไร ออร์แกนิก้าพัดก่อน
มันก็กินปลาแค่อิ่มเฮ้ยบอกก่อน
เฮ้ยออร์แกนิก้า
อะไรของเองวะ กูกำลังพูดอยู่เนี่ย คุณใส่ขนคิ้วทำไม
เล่นกับโทมิผัวเมียไปผัวมันงงเอามาใคร
<laughs>
ถามขนคิ้วตอบนี่เหมือนใครก็ไม่รู้นะถามขนคิ้วไปตอบไปนี่
เมื่อก่อน เพื่อนผู้หญิงก็แต่ง
อ่าจริงไหมฮะ
เอาเรื่องผมไป
ครับ
ทุกคนว่าทุกคนว่าว่าจริงไหมล่ะ
มามามา
จริงครับ
ว่าสัตว์เดรัจฉานมันกินแค่อิ่มมันก็พอ
อ่า
เจอ
แต่สัตว์ประเสริฐบางจำพวก
อันนี้เซรั่มบลูพิงเกอร์
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่รู้จักอิ่มตัวเอง
ไม่ใช่อันนี้
สาวสาว
อิ่มก็ต้องกินเผื่อคน
เอ่อพิงเอ่อเขาเรียกอะไร
ซิลเวอร์
อื่นด้วย
พอใส่
สปีดอะไรนะ
ก็คือการโกงกินไง
ไวเทอร์บราวนี่บราวเดอร์
ฮีโร่ไอ เขาเรียกอะไรกันนะ
เข้าใจไหมครับ
ใส่ชุด
ครับ
สปีด
ฝากไว้
ชุดนอน
บู
ให้คิด
ชุดนอนสีชมพู
ฝากไว้
สปีดบู
ฟิงเกอร์
คิดกูพอแล้ว
วอเดอร์
กูยิ่งไลฟ์
เฮลโลคิตตี้
เออ
สองคนข้างหลังยิ่งคุย
วอเดอร์
พอแล้วกูยอมแล้ว
เออใช่ใช่เออใช่ใช่
กูยอมแล้วนะกูยอมมึงแล้ว
นะ
กูยอมลงไลฟ์แล้ว
สดใสมาก
ยอมลงแล้ว
มึงเต็มที่ไปเลยนะมึงเต็มที่ไปเลยนะ
ทำไม
ครับ
เขาบอกว่าศรีธัญญา
<chuckles>
วอเดอร์ปิ้งเฮลโลคิตตี้
ไม่ได้ว่าผมผมบ้านะศรีธัญญาเรียกผมคนป่วย
วอเดอร์ปิ้ง
ผมไม่ได้บ้าศรีธัญญาเรียกผม
อ๋อเขาไม่ได้บ้า
สิงคโปร์สิ
คนป่วย
ใช่ ๆ ๆ
เออ
วอเดอร์
สรุปคนป่วยหรือบ้า
ปิ้ง เซเลอร์ปิงเกอร์วอเดอร์
สรุปว่าศรีธัญญาเรียกว่าบ้าหรือป่วย
มาหมดถ้าสดใสลูกบัวทองใครวะสดใส
<laughs>
บ้า
สรุปบ้าไหมเขาไม่ได้เขาไม่ได้บ้าเขาแค่คนป่วย
ผมต้องยอมแล้วยอมแล้วเดี๋ยวผมหาพื้นที่ไลฟ์แบบไม่มีไอ้คนนี้นะ
<chuckles>
วอเดอร์
ฮะถ้ามีไอ้คนนี้อยู่เราจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ
เซเลอร์ปิงเกอร์
เออ
ฮะ
บิ๊ก
ฝากเอฟ
บอม
ซี นะครับกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะครับ
บอมบอมทำไมเล่า เออเขาก็เข้าใจ
อือ
แล้ว
เขาบอก
ฮึ
เราจะมา
ตอนแรกบอกแล้วคุยกันอยู่ห้ามพูดแทรกเสีย
พูดกันในประเด็นต่อต่อไปนะ
บอมอย่าเสียมารยาท หมอพูดอยู่ห้ามแทรก
จ๊ะ แค่นี้แหละจ้า
พูดว่าไง
ครับ
Sorry.